ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะ ก่อนปีใหม่วันสองวัน นะฮะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะ ความเจ็บอย่าได้ไข้อย่าให้มีนะฮะ ขอให้โชค ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีตังค์ใช้กันเยอะๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นมะพร้าวบอนไซต้นนี้นะฮะ เขาเรียกว่าต้นมะพร้าวบอนไซทรงวินเทจ เปลือกหุ้มกะลานะฮะ ต้นนี้สวยงามมากนะฮะ เป็นก้าน ก้านส้มนะฮะ ก้านส้ม เอ๊ะผมว่าก้านส้มหรือก้าน หรือเป็นพันธุ์ผสมนะฮะ ก็ดูดูกันเองก็แล้วกันนะว่ามันเป็นยังไง เนี่ยเราจะเห็นว่าสวยงามนะ สวยงามมากต้นนี้ และกูดูลักษณะต้นนะฮะ หญ้าที่เกิดเนี่ยนี้นะในในในต้นต้นมะพร้าวต้นนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเองนะ ผมไม่ได้ปลูกมันนะ มันเกิดขึ้นเองเนี่ย ยกเว้นต้นนี้ ต้นนี้ที่ผมปลูกต้นนี้ เนี่ยขึ้นเองครับ เนี่ยปลูกบางเนี่ยอันอย่างนี้เนี่ยขึ้นเองนะ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะ ให้พวกเราได้ดูกัน ต้นมะพร้าวนี่จะให้มันสวยนะฮะ เราต้องช่วยมันดัดด้วย ช่วยมัน แต่งตัวของมันเองด้วย ไม่ใช่ปล่อย ปล่อยไปตาม ตามวิถีชีวิตของมันไม่ใช่นะฮะ เราต้องดูดูด้วยว่ามันจะทำยังไงให้มันสวย อย่างต้นนี้ผมจะ จะดัด ดัดใบมันอย่างนี้นะ ดัดบ่อยๆนะฮะ ค่อยๆดัดอย่างนี้ ทุกใบนะ ทุกใบเราต้องดัดอย่างนี้ ต้องต้องดัดนะ ต้นนี้ใบเยอะมากนะใบเยอะใบเยอะต้นนี้ สวย สวยงามในระดับหนึ่ง เนี่ย ครับ การส้ม ดัด นี่ผมเพิ่งกรีดกาบใบไปไม่นานนี่นะ แต่วันนี้จะมาให้เราดู จะมาอัปเดตให้เราดู ว่าต้นมันสวยงามขนาดไหนนะ ต้นนี้ อยู่ที่ประมาณปีหนึ่งนะ นี่เรามาสังเกตดูว่า ใบจริงเนี่ยออกมาแล้วนะ เนี่ยใบจริงทั้งนั้นเลย นี่ที่เริ่มออกมาจะเป็นใบจริงทั้งหมดนะ เนี่ยนะ ออกมา เนี่ยสวยงาม ถ้าเผื่อเพื่อนมีเวลาก็ ลองทำดู ทำเหมือนที่ผมทำเนี่ย ไอตัวนี้นะฮะ ไอตัวตัวตัวครอบดินตรงนี้ ตรงนี้ ถ้าเผื่อผมเอาออกเนี่ย เราจะมองเห็นรากมันเลยนะ จะมองเห็นรากของมะพร้าวต้นนี้ มันจะสวยงามมากเลยนะ แต่ผมตอนนี้ผมยังไม่เอาออก ผมจะปล่อยปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวให้ต้นมันโตกว่านี้ให้มันสวยงามกว่านี้ก่อน ผมผมค่อยเอานี่ออก แล้วจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง แล้วเราค่อยมาดูกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหน อีกอย่างหนึ่งนะ ต้นมะพร้าวเนี่ยจะให้มันสวยต้องมีกระถางรองอย่างเงี้ยนะ จะให้ดีต้องเป็นกระถางกระถางเป็นเป็น เป็นลักษณะอย่างนี้นะ อย่าเอาอย่าเอาอย่าเอาพลาสติกนะพลาสติกมันไม่ค่อยสวยมันไม่อมความชื้นอันนี้มันอมความชื้นนะเนี่ยไอ้ที่รองเหมือนกันนะ แล้วก็น้ำต้อง เทให้เต็มตลอดเพราะมะพร้าวมันชอบน้ำ ชอบน้ำชอบเค็มชอบกร่อยๆ มันจะได้สวย บางคนมามองดูเออต้นมะพร้าวต้นนี้ทำไมใบมันเป็นอย่างนี้ที่จริงใบใบใบนี่มันเป็นธรรมชาตินะแบบนี้นะ เพราะว่าต้นต้นมะพร้าวก้านส้มเนี่ยใบมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะออกมาลักษณะนี้สำหรับตัววนเนี่ยมันก็จะสวยงามอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างใบนี้ สวยงาม นี่ผมมาอัปเดตให้พวกเราได้ดูกัน เนี่ย ต้นนี้เขาให้แล้วนะสามพันห้าเขาให้ราคามาแล้ว แต่ผมไม่ขายเพราะราคายังไม่ถูกใจผมผมจะขายแค่ห้าร้อย นะฮะสำหรับเพื่อนที่ เพื่อนที่ชอบบอนไซมะพร้าวนะฮะ เนี่ยผมปล่อยห้าร้อย สามพันห้าผมไม่ขาย ราคานี้ผมไม่ชอบนะ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันแล้วก็ไปหัดฝึกหัดทำเวลาว่างๆก็ทำกัน ว่าออกมาจะเหมือนผมไหมถ้าออกมาเหมือนผมเนี่ย ใช้ได้นะสวยเลยนะฮะ ก็เพื่อนๆอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้ลองทำดูครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันหลังปีใหม่นะครับสวัสดีครับ